สวัสดีค่ะ Japlesaiha มาแล้วค่ะ วันนี้เรานะคะมาแจกนะฮะข้าวสารปลาทูแจ่วบองนะคะ ก็จะมีพี่พัดเฮียมาดามพี่วรรณภา ป้าประยูนพี่โจ้นะคะ แล้วก็ พี่เตือนใจ Japlesaiha ตาชาติขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านต่อ อ้าวเอาเลย แจกเลยนะคะ เอาข้าวสารด้วย
ไปรับเขาไปรับ
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ วันนี้เป็นบุญนะคะ เป็น
อันได้พัดนี่ถ้ากูไปเฮ็ดอันกระเบื้องกูนี้เดียวนี่
อ๋อยายผัด <laughs> บ่าวจิน
กระเบื้องกูได้กับยายพัดนี่
บ่าวจินบอกว่าจำได้
เป็นบ่าวเด้อเป็นบ่าวเด้อเดี๋ยวบอกเราเด้อบอกยายพัดเนี่ย
บอกยายว่างเขาเจนตัว
โอ้บอกยายพัดเนี่ยเป็นบ่าวเลยเด้อ
เออเจผัด
เอาอีกบอกมา
บ่าวจินบอกว่าเลิกกันกับเมียแล้วนะพี่พัด
พัดนี่ยาวทุกวันเอาบอกป้า
นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ต่อเอาข่าวสารในต่อน้ำแน่ อีต่ออีต่อ เอาภาพคือเหมือดแท้
เอาเขาแถวต่อเขาแถว
เอา
มากูเขาแถวอีกมา
นะคะ ก็ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แจกข้าวสารปลาทูแจ่วบอง ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ นะคะ FC นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วย อันนี้ก็น้องชายนะคะ เล็กให้เล็กเป็นผู้แจก ตาชาตินะเขาไปงานศพตากับยายเขาอยู่นะ Japlesaiha ก็ไปอยู่แวบหนึ่งแล้วก็รีบๆมาช่วยทาง เขาเรียกว่าทางตาทางยายทางแม่ใบนะคะ สาธุสาธุอันนี้เป็นชาวบ้านนะคะที่มานะมาช่วยงานบุญนะคะ เป็นชาวบ้านที่มาช่วยงานบุญนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับพี่พัดกับเฮีย พี่วรรณภามาดาม พี่โจ้พี่เตือนใจ นะคะ ป้าประยูนนะ Japlesaiha กับตาชาตินะคะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย ไป
นั่งกันนั่งกัน นั่งกัน
ยังอยู่ มา นะคะ ปลาทู หมดแล้วเหลือกี่กระปุก หมดหรือยัง เดี๋ยวให้คุณยาย ยาไปให้คุณยายในเฮือน อันเดี๋ยวนี้แม่แล้วยางมาล่ะยายเฒ่าพุ่นนี่ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะขออนุโมทนาบุญด้วยนะพี่น้องขาขอให้ พี่พัฒน์เฮีย พี่วรรณภามาดามและทุกท่านนะคะพี่โจ้พี่เตือนใจนะคะป้าประยูน
เดี๋ยวเป็นคนแจก
นะคะ ให้บ่าวซินบ่าวซินแจกเจ๊ปัสหาทำคลิปนะคะเอาปลาถ้วยแม่น้ำแน่
บอกเก้เพิ่นน้ำนะอันเบาสิ้นเนี่ยเป็นเบาแล้วว่าสิเมียกับป๋าหรอว่า
เอาเมียป๋าแล้วจะไปยกทำเกินโอ้ย เมียป๋าเมียป๋า
ครับบ่ได้รับ
นาซินนี่คือเป็นช่างที่ทำบ้านให้กับ Japlesaiha นะคะ ช่างมันมีหลายช่างนะพี่น้องเนาะโอ้อีพอผมพากันได้กับเขา อันนี้เข้าเจ้ากลับมานะคะชาวบ้านนะคะ มาร่วมงานมาช่วยงานนะคะ เหลือจากอันนี้
อันหนึ่งสองหกเขาเบิด แก้โต๊ะ ทู่หกอันนี้แก้วหก
เดี๋ยวเขาเอาไปเพิ่นก็ได้เอาไปอัน เดี๋ยวผู้ใดมาเขาก็ค่อย มาปะคันปะคัน
ย่างไปพูดบ่
ยายพูดไปย่องยางไปสั่น
โอ้ยกูคือมาอันยากน้ำพี่น้องมาพี่
มา นะคะขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ นี่นะคะ
มาพี่กูนี่เอ็ดที่มันมา
มันนี่เด้อของคุณอ่ะ
อืม
เด็กกันย่างมาครับพี่เนี่ย
ฮะยังอยู่มาแม่ แจกแจกแจก เอาปลาเป้งคือบลูกมาแม่ แจวบองค่ะ
ว้ายเขาไม่ได้อย่างนี้แต่สองคนเดียว
เอาไปบนไหนแม่เสียให้อัน จ้าโอ้ยเอา ห่อข้าวต้มเด้อพี่น้องเด้อเก่าเอาเนี่ยอยู่นั่งกินมาเอาปลาเป้งน้ำแน่ปลาเป้งกับแม่สีน่ะนะ โอ้ยฮะ นะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แจกนะคะแจกกันอีแม่นะคะแจกชาวบ้านที่มานะคะช่วยนะคะ ในกองบุญนะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นบุญเดือน10นะพี่น้องเนาะประเพณีทางภาคอีสานนะคะก็ขอให้พี่พัฒน์นะคะแล้วก็พี่วรรณภา เฮียมาดามนะคะพี่โจ้ป้าประยูนเตือนพี่เตือนใจนะคะ แล้วก็เจเปิ้ลสหกตาชาติที่ร่วมบุญกันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยรวยเด้ อสาธุสาธุอายุมั่นขวัญยืน เฮงเฮงปังปังรวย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 ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเอาเนี่ยเอาก็ได้เปิ้ลไปเอา